ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมใน Speed Drift เหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็ เฮ้ยไม่ใช่เหมือนเดิมดิเราเพิ่งเปิดคลิป ในการเล่นเกม Speed Drift นะครับผมนะก็ ใช่ เกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าจะสนุกนะครับท่านผู้ชม ใช่ วันนี้ นะครับผมจะลงคลิปทุกวันอาทิตย์แล้วนะครับผมนะอะ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผมก็จะ บอกหรือแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่ต้องกดแชร์ก็ได้เดี๋ยว กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม มาเราไปชมกันเลย ผมก็ค่อยเล่นไม่เก่งนะครับผมนะใช่ผมเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งแต่ drift เก่งอะไรวะ <laughs> ใช่ ครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ชนไปเรื่อยเลยผม อ้าวมี ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไง อยู่กับโหมดสร้างห้องนะครับผมนี่ผมสร้างห้อง นะ โอ้อายุ สองอันเลยเหรอ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ บอกเลยนะเกมนี้โคตรแบบ เหมาะสำหรับคนเท่มากเลยนะผมเหมาะสำหรับนักแข่งรถเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปสวัสดีอะไรวะเฮ้ย อะไรวะ โอเคไปนะครับผมนะ ก็ ถ้าถึง 5,000 sub เมื่อไหร่ผมจะเปิดหน้านะครับผมใช่ฟังไม่ผิด5,000 sub เมื่อไหร่ผมเปิดหน้าเลย ก็มาดิ โหสร้างห้องเป็นโหมดทีมนะครับผมนะ อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น อะไรวะ เฮ้ย จ้ามาทำกับผมเหรอ ก็มาก็มา ก็มาก็มา กูขอโทษเพื่อน <laughs> ไปดิ เออ ให้มันรู้ไป มา เออ ไป ชนะ โอ้โห ที่หนึ่งอ่ะ <laughs> ที่หนึ่งอ่ะครับ โอ้โห ก็เหมือนมันไม่ได้เก่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะ บอกเลยที่หนึ่ง Speed Drifter นะครับผมลืมพูด ที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะครับ ที่หนึ่ง ก็ที่หนึ่งอ่ะ ใช่ เดี๋ยวเราเล่นสองครั้งนะผมนะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งต่อไปจะเปลี่ยนคลิป โอเค กลับ ผมจะเปลี่ยน map นะครับผม โอเค รอมาโหลดสักครู่หนึ่งนะ เอาเลยเกมนี้ก็เป็นเกมที่มันเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะ ใช่ไม่เอาเรื่องหรอกแต่หมายถึงมันมันนะครับผม ใช่ มันสุดๆ มันสุดๆไปเลย ใช่ อันนี้ที่เห็นอันนี้คือพี่ผมนะครับผมนะ อยู่บุรีรัมย์ อ๋อ ไม่เอาไม่เอาผมจะเล่นสร้างห้องเป็นของตัวเอง โอเคเราจะทำการเปลี่ยน map นะครับผมนะ เปลี่ยน map เปลี่ยน map เอา map ไหนดีวะ มันก็จะแหลกนิดนึงนะ ทะเลทราย เชิญมาเพื่อ พี่ผม โอเค กดเริ่มกดเริ่ม
ยินดีต้อนรับสู่การสร้างห้องส่วนตัว ในโหมดนี้จะไม่มีการจำกัดระดับใบขับขี่ แต่ว่านักแข่งทั้งหมดจะต้องทำการชวนเพื่อนเพื่อร่วมแข่งขันนะ
โอเค เราไปทำการสร้างห้องนะผม อ่ะ ดีไหมเธอนะ โอเค เราจะเลือกเป็นแมปทะเลทรายนะครับผมนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะผมนะ โอ้ยมีมาละหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะรอนะผม 3-4 คนนะค่อยเริ่มนะครับ เดี๋ยวรอนะ ก็ยังไม่มีคนเข้ามาอย่าออกแล้วกัน เฮ้ยมาละมาละมาละ เดี๋ยวอีกสี่อีกหนึ่งเริ่ม เอาว่ะ ทีมบียังไม่พออะไรวะ เอ้ยข้าง อะไรวะ โอเคนะผม4 คนเป๊ะ คือผมชอบทีม battle มากๆเลยนะครับผมนะ โอเคอันนี้เป็นรอบสุดท้ายที่เราจะเล่นกันนะผมแล้วก็จะปิดคลิป ใช่5,000 sub เมื่อไหร่ผมเปิดหน้า โอเคก็จะมีนะผม Speed Drift EP 1 EP 2 EP 3นะผม คือผมจะลงคลิปทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผมนะ อะไรวะเนี่ยสะท้อน damage อะไรละ ทำฟ้าทำอะไรกันวะ ไปดิ ไม่เป็นไรมรสุม มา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  ก็มาสิ ไม่นะผมแพ้แน่ แพ้ เรียบร้อยแพ้ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับที่ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ อย่าลืม ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ